ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่พี่วุฒิและเพื่อนได้ นำเอา คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล แล้วก็ นายกเทศมนตรีว่าใครบ้างที่มีคุณสมบัติมีสิทธิ์ที่จะไป ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล แล้วก็นายกเทศมนตรี ส่วนในรายนี้นะครับ พี่วุฒิเพื่อนจะนำพาท่านมาดู คนที่มีคุณสมบัติ ที่จะสมัครรับเลือกตั้ง ถึงแม้ว่าการสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยผ่านมาแล้ว แต่การตรวจสอบคุณสมบัติ การตรวจสอบถึง คุณสมบัติของคนที่มีสิทธิ์ในการรับเลือกตั้งเนี่ยก็ยังไม่ได้หยุดที่จะตรวจสอบคุณสมบัติของคนที่มีสิทธิ์ที่จะสมัครรับเลือกตั้งนะครับ มีสิทธิ์ที่จะรับเลือกตั้ง เริ่มต้นแบบนี้ครับ 1. คนที่มีสิทธิ์รับเลือกตั้งเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย โดยการเกิด คำว่าสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีสิทธิ์ รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาล หรือคนที่มีสิทธิ์ รับเลือกตั้งเป็น นายกเทศมนตรี จะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยโดยการเกิด ซึ่งต่างจากคนที่มีสิทธิ์ เลือกตั้งนะ เพราะคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งบอกว่าจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทย จะโดยการเกิดก็ได้ โดยการแปลงสัญชาติก็ได้ แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าเป็นการแปลงสัญชาติเนี่ยจะต้องแปลงสัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี อันนั้นคือคนที่มีสิทธิ์ เลือกตั้ง แต่คนที่มี สิทธิ์ รับเลือกตั้งเนี่ยนะครับ จะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยโดยการเกิดเท่านั้น ไม่ได้มีเงื่อนไขอย่างอื่น ประการต่อมาครับ ผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นสทเนี่ยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี คนที่จะเป็นสทนะครับ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี เวลาท่านไปทำข้อสอบนะครับ ต้องดูรายละเอียดให้ครบครับว่าคำว่า 25 ปีเนี่ยนับจากไหน คำว่า 25 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง อย่างกรณีที่กำลังมีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 11 พฤษภานี้นะครับ อายุ 25 ปีของผู้ที่ มีสิทธิ์ในการ รับเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ต้องนับถึงวันที่ 11 พฤษภา ก็คือวันที่เป็นวันเลือกตั้ง แต่คีย์ในการทำความเข้าใจครับต้องบอกว่า นับถึงวันที่ 11 พฤษภาคือนับถึงวันที่ เลือกตั้งนะครับ สำหรับผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายก อันนี้ผู้ที่ สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกนะครับ ต้องมีอายุตามที่กฎหมาย ในการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดซึ่ง นายกเทศมนตรีนะครับ จะต้องมีอายุ 35 ปีขึ้นไป ที่จะมีคุณสมบัติมีสิทธิ์ที่จะ ได้รับการเลือกตั้งนะครับ ประการต่อมาครับมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตการเลือกตั้งนะครับ นับถึงวัน รับเลือกตั้งนะครับ นับถึงวันเลือกตั้งเนี่ยคือนับถึงวันที่ 11 พฤษภากรณีที่เป็นเทศบาลที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับ มีระยะเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปี นี่ ไม่น้อยกว่า 1 ปี นับถึงวันเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้งนะครับ นับถึงวันสมัครรับเลือกตั้งนะ ดูให้ดีครับ เวลาไปทำข้อสอบเนี่ย จุดที่หลายท่านจะพลาด ก็คือพลาดจุดที่เป็นสร้อยต่อท้ายนี่แหละ จะบอกว่า มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตการเลือกตั้ง ที่สมัครรับเลือกตั้งในวันสมัครรับเลือกตั้งนะครับ เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีนับจนถึงวันสมัคร รับเลือกตั้ง ต่างจากกรณีที่เป็นผู้ที่ มีสิทธิ์ในการ เลือกตั้งอันนั้น1ปีนับถึงวันเลือกตั้งแต่สิทธิสมัครเนี่ยนับถึงวันสมัครครับ ก็ทำความเข้าใจมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นจุดที่เป็นความต่างนี่แหละครับที่อาจถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ประการต่อมาครับ ต้องมีคุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดก็จะมีคือในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีกฎหมายในการจัดตั้งของท้องถิ่นแล้วก็มีเงื่อนไขบางอย่างที่ต่างกัน ส่วนในมาตรา 50 ครับ บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ไปใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง คือบุคคลต่อไปนี้เนี่ยจะไป สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นไม่ได้ จะใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็น ผู้บริหารท้องถิ่น เป็นนายกของอบต.เป็นนายกของเทศมนตรีเนี่ย ก็ไม่ได้ มาดูครับว่าใครบ้างที่ เป็นผู้ที่มี คุณสมบัติต้องห้าม 1ครับห้ามคนที่ ติดยาเสพติดให้โทษ เขาจะดูจากตรงไหนว่า เป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมในการติดยาเสพติดให้โทษหนึ่งในการไปสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นก็ดีในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีก็ดีครับเขาต้องมีหนังสือรับรอง จากแพทย์นะครับว่า เป็นคนที่มีสุขภาพอย่างไร ประการที่ 2เป็นบุคคลล้มละลายหรือว่าเคยเป็นบุคคลล้มละลาย ทุจริต คำว่าเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ย หรือเคยเป็นบุคคลล้มละลาย คือปัจจุบันล้มละลายอยู่ หรือ ปัจจุบันเนี่ย ไม่ล้มละลายแล้ว ฟื้นตัวได้แล้ว แต่มีประวัติว่าเคยเป็นบุคคลล้มละลายแล้วล้มละลายเพราะ ทุจริตอันนี้ถือว่า เป็นคุณสมบัติต้องห้ามนะครับ ในข้อที่3เนี่ยดูชัดๆแบบนี้ครับว่า เป็นเจ้าของนะเป็นเจ้าของ หรือ ผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆเขาห้ามเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของ ห้ามเฉพาะคนที่ถือหุ้น ในกิจการหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อมวลชน ส่วนคนที่เป็น พนักงานเป็นลูกจ้างเป็นคนที่ทำงานเป็นพนักงานเป็นลูกจ้าง ในกิจการหนังสือพิมพ์ หรือเป็นพนักงานหรือเป็นลูกจ้าง ในกิจการสื่อ ที่เป็นสื่อมวลชนเนี่ย ไม่ได้ห้ามลูกจ้างไม่ได้ห้ามพนักงาน แต่ห้ามเฉพาะ คนที่เป็นเจ้าของหรือคนที่เป็นผู้ถือหุ้น ในกิจการ หนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อมวลชน ประการต่อมาครับ เป็นบุคคลผู้ซึ่งมีลักษณะต้องห้าม ไม่ให้ใช้สิทธิ์ ในการเลือกตั้ง ถ้าเป็นบุคคลที่ถูกห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งก็ถือว่าขาดคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเหมือนกัน ประการต่อมาครับ อยู่ในระหว่างประการที่5นะครับอยู่ในระหว่างถูกระงับ การใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราว หรือว่าถูกเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง นี่ก็ถือว่าชัดเจนก็คือเขาห้ามอยู่ก็จะมา เลือกตั้งเนี่ยไม่ได้ ประการที่6ครับต้องคำพิพากษาให้จำคุก แล้วก็ถูกจำคุกอยู่โดยหมายของศาล อันนี้ก็ถือว่าขาดคุณสมบัตินะครับ ประการที่7ครับเคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมาแล้วยังไม่ถึง5ปี นั่นแสดงว่าถ้าเคยถูกจำคุกมาไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามครับและพ้นโทษเกิน5ปี นับถึงวัน เลือกตั้งนับถึงวันเลือกตั้งนะครับ สมัครได้ครับเว้นแต่ความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษอันนี้ก็ไม่ต้องรอ5 ปี ประการที่8ครับ เคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจเพราะทุจริตต่อหน้าที่ หรือถือว่ากระทำการทุจริตหรือประพฤติมิชอบในวงราชการ ประการที่9เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอันถึงที่สุด ให้ทรัพย์สินเนี่ยตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติ หรือเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเพราะทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการกระทำทุจริตอันนี้ไม่มีระยะเวลาด้วย เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเพราะทำผิดกฎหมายเรื่องของการทุจริตเนี่ยไม่มีว่าพ้น5 ปีก็คือถ้า มี ประสบการณ์ตรงนี้นะครับเคยต้องโทษจำคุกตรงนี้นะครับก็ ขาดคุณสมบัติยาวเลย ประการที่10ครับเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม หรือกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐ หรือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดย ทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน กฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตเป็นผู้นำเข้าเป็นผู้ส่งออก เป็นผู้ค้า ตามกฎหมายว่าด้วยการพนันใน ความผิดฐานเป็นเจ้ามือหรือ เจ้าสำนัก ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกัน และปราบปรามการค้ามนุษย์ หรือกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ในความผิดฐานฟอกเงิน โดยเฉพาะเรื่องของความผิดการพนันนะครับมีหลายท่านที่สอบถามเข้ามาครับว่ากฎหมายว่าด้วยการพนันในความผิดฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก ถ้า กรณีที่ถูกดำเนินคดี ในความผิด ฐาน เป็นผู้เล่น ไม่ใช่เจ้ามือ ไม่ใช่เจ้าสำนัก ไม่ได้ทำให้ขาดคุณสมบัตินะครับ นั้นเวลาท่านมีประวัติในการถูกดำเนินคดีเรื่องของการพนันเนี่ย ต้องดูว่าท่านถูกดำเนินคดีเรื่องการพนันฐานเป็นผู้เล่นหรือฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักถ้าเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักเนี่ย ไม่มีกำหนดระยะเวลา ก็คือเมื่อท่านถูกดำเนินคดีในเรื่องนี้นะครับท่านก็ ขาดคุณสมบัติยาวเลย แต่ถ้าหากว่าท่านถูกดำเนินคดีเรื่องของการพนันเนี่ยนะครับในฐานเป็นผู้เล่นเนี่ย กฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับยังใช้สิทธิ์ในการ รับเลือกตั้งได้ เนี่ยหลังจากที่สมัครไปแล้วระหว่างรอ กระบวนการ ในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ผู้ที่มีบทบาทในการตรวจสอบคุณสมบัติหรือแม้กระทั่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซึ่งกันและกันเองเนี่ยก็อาจจะมีการ ยื่นข้อมูลหรือมีการทักท้วงหรือมีการ แจ้งข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งตรงข้ามกันนะว่าไป มี ประสบการณ์ใดๆหรือไม่ไม่ว่าเรื่องของการพนันเรื่องของยาเสพติด ประการที่11ครับ เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่า กระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้งถ้าเคยถูกดำเนินคดีเรื่องของการกระทำทุจริตในการเลือกตั้งเนี่ยก็ ขาดคุณสมบัติยาวเลย ประการที่12ครับ เป็นข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ ประการที่13เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นสมาชิกวุฒิสภา เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือเป็นผู้บริหารท้องถิ่น ประการที่14เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือราชการส่วนท้องถิ่น หรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งในข้อ13ในข้อ14เนี่ยนะครับก็คือท่านจะเป็นสสเป็นสวเป็นสท้องถิ่นหรือเป็นนายกรองนายก แล้วมาสมัครรับเลือกตั้ง อีกที่หนึ่งน่ะไม่ได้นะครับหรือเป็นข้าราชการเป็นพนักงานหรือเป็น ลูกจ้าง ของหน่วยงานของรัฐอยู่เนี่ยท่านจะมาสมัครเป็น ข้าราชการ เป็นสมาชิกสภาเป็นนายก ไม่ได้ แต่ในข้อที่14นี้นะครับเขาห้ามเฉพาะ พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยราชการนะ หน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจราชการส่วนท้องถิ่นหรือเจ้าที่อื่นของรัฐ เขาไม่ได้ห้ามว่าท่านจะไปเป็นพนักงานของบริษัท ไปเป็นพนักงานของเอกชน ไม่ได้ห้ามนะครับไม่ได้ขาดคุณสมบัตินะครับ ท่านคนที่ เป็น พนักงานของเอกชน เป็นลูกจ้างในภาคเอกชนเนี่ย ถ้าตามข้อ14นี้ สมัครรับเลือกเป็น สมาชิกสมัครรับเลือกเป็นนายกเทศมนตรีได้ไหมได้นะครับไม่ได้ห้ามนะครับ ประการที่15ครับ เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ อันนี้ถูกห้ามครับ ประการที่16ครับอยู่ในระหว่างต้องห้าม ไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ประการที่17เคยพ้นจากตำแหน่งเพราะศาลฎีกาหรือศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาว่าเป็นผู้มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติ หรือกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือ ใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐาน ทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ประการที่ 18 ครับ ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามกฎหมายการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นคือกฎหมายนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ได้รับโทษหรือไม่โดยพ้นโทษหรือต้องคำพิพากษาแล้วยังไม่ถึง5ปีนับถึง วันเลือกตั้งแล้วแต่กรณี 19 ครับเคยถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งสส สว สท้องถิ่น หรือนายกหรือรองนายกหรือผู้บริหารท้องถิ่น ตามบทบัญญัติของกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นแล้วแต่กรณี มายังไม่ถึง5ปีนับถึงวันเลือกตั้ง ประการที่ 20 ครับอยู่ในระหว่างถูกจำกัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่น หรือตามกฎหมายว่าด้วยประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 21 ครับเคยถูกเพิกถอนสิทธิในการเลือกตั้งและยังไม่พ้น5ปีนับแต่วันที่พ้นจาก การถูกเพิกถอนสิทธิ เลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้ง ประการ 22 เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภา หรือเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกัน หรือองค์กรปกครองส่วนอื่น 23 เคย พ้นจากตำแหน่งใดๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะมีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ในสัญญาหรือในกิจการที่กระทำหรือจะกระทำหรือให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นหรือมีส่วนได้เสียไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ในสัญญาหรือกิจการที่กระทำหรือ จะกระทำหรือให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีพฤติการแสดงให้เห็นว่า เป็นการต่างตอบแทนหรือเอื้อประโยชน์ส่วนตนระหว่างกันและยังไม่พ้น5ปีนับถึงวันที่พ้นจากตำแหน่ง ประการ 24 ครับ เคยถูกสั่งให้ออกจากตำแหน่งใดๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายตามกฎตามระเบียบของราชการ หรือตามมติครม.อันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง และยังไม่พ้น5ปีตั้งแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งจนถึงวันเลือกตั้งนะครับ ประการ 25 ครับ เคยถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งใดๆ ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะทอดทิ้งหรือละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ตาม อำนาจตามหน้าที่หรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยหน้าที่และอำนาจนะครับแล้วก็ประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชนหรือมีความประพฤติ ไปทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียแก่ ศักดิ์ตำแหน่งหรือแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือแก่ราชการหรือ ยังไม่พ้น5ปีนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งจนถึงวันเลือกตั้ง ประการที่26ครับก็มีลักษณะอื่นๆตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด ในการสมัครรับเลือกตั้งนะครับ ให้ผู้สมัครเนี่ยก็จะไปยื่นสมัครต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมทั้งหลักฐานการสมัครแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการสมัครตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดอันนี้คือผ่านท่านที่อยู่ในเทศบาลเนี่ยก็ผ่านขั้นตอนตรงนี้ไปแล้วนะครับผ่านขั้นตอนในการ เลือกตั้งตรงนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งใน หลักฐานในการสมัครนะครับรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆเนี่ยขั้นตอนตรงนี้นะครับก็ผ่านท่านที่อยู่ในเทศบาลนะถือว่าผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วก็ได้อยู่ในระหว่างของการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เนี่ยก็จะเป็นวันเลือกสมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสท.นะครับแล้วก็การเลือกสมาชิกสภา เทศบาลแล้วก็จะมีการเลือกนายกเทศมนตรีไปพร้อมกันด้วยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องของกฎหมายในการจัดตั้งของท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าท่านอยู่ในสังกัดของเทศบาลหรือในสังกัดของอบต.หรืออบจ.หรือมัธยาเนี่ยนะครับ ในการสอบเนี่ยขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเขาก็จะนำเอากฎหมายในการจัดตั้งของท้องถิ่น ทุกประเภทครับไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบไม่ได้บอกว่าท่านอยู่ในสังกัดเทศบาลจะเอาเฉพาะความรู้ในกฎหมายเทศบาลไม่ใช่นะครับ ท่านอยู่ในสังกัดของอบต.ท่านต้องรู้กฎหมายในการจัดตั้งของเทศบาลด้วยก็เป็นไปได้ครับที่ข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามโดยเฉพาะในเรื่องของที่เป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างในเรื่องของการใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเรื่องของการใช้สิทธิ์ ในการ เลือกตั้งในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิ และเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์อิสระของผู้เรียนครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนแห่งบนโลกใบนี้และท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับและท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตัวอย่างแนวข้อสอบโดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านดูรายละเอียดเพิ่มเติม สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ถ้ากำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์อิสระของผู้เรียนครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนแห่งบนโลกใบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่ง และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบ ในห้องเรียนออนไลน์นะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ